สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่นักเรียนชั้นป .4 นะคะ นักเรียนชั้นป .4 แล้วก็ผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ในโอกาสขึ้นปีใหม่วันนี้นะคะ ก็ยังอยู่ในเทศกาลอยู่เนาะ ก็อยากจะ ขออนุญาตอวยพรนะคะ ให้นักเรียนทุกคน แล้วก็ครอบครัวนะคะ ประสบแต่ความสุข ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะคะ เด็กๆขอให้ ว่านอนสอนง่ายนะคะ แต่ไม่ใช่แม่ว่าแล้วก็ไปนอนเลยอย่างนี้ไม่ใช่นะคะ อ่ะ วิชาการงานเริ่มปีใหม่ แต่คุณครูยังเป็นคุณครูคนเก่าอยู่นะคะ ยังเป็นครูหญิงคนเดิมนะ ในส่วนของวิชาการงานในวันนี้ นะจะขออนุญาตไป หนึ่งเรื่อง ที่เป็นเรื่อง ใหม่นะคะ เรื่องใหม่แทรกอยู่ในเรื่องของอาชีพนี่แหละ นะคะ จะขอ แทรกเรื่องนี้ไปอีกหนึ่งเรื่อง เพราะว่าจะมีใน การสอบด้วยนะคะ อ่ะเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้ ได้แก่ การจัดเก็บเอกสารส่วนตัว เอกสารส่วนตัวคืออะไร นั่น การจัดเก็บเอกสารส่วนตัวนะคะ เอกสารส่วนตัวก็คือ เอกสารที่เป็นของตัวเราติดตัวเรานะคะ เช่น บัตรประชาชน บัตรประชาชนนี่เขามีชื่อเต็มนะว่า บัตรประจำตัวประชาชน นะคะ บัตรนักเรียน บัตรผู้ป่วยก็คือบัตรโรงพยาบาลนั่นเอง สูติบัตร สูติแปลว่าเกิดนะคะ สูติบัตรก็คือใบเกิด นะคะ สมุดบัญชีเงินฝากหรือว่าสมุดบัญชีธนาคาร เรียกอย่างหนึ่งว่าบุ๊กแบงค์นะคะ แล้วก็สมุดรายงานผลการเรียนนะคะ สมุดพกนั่นเอง นะบางคนก็หายไปแล้ว นะคะ บางคนก็อยู่แต่ทุกส่วนใหญ่จะอยู่ที่โรงเรียนนะคะ สมุดพก เหล่านี้นะคะก็ เป็นเอกสารที่ มีรายละเอียดเกี่ยวข้องกับ คนที่เป็นเจ้าของโดยตรง นะก็คือเจ้าของเราเองนั่นเองนะคะ เป็นเอกสารที่ใช้แสดงตัวตน ซึ่งจำเป็นที่จะเอาไปใช้ติดต่อกับ หน่วยงานต่างๆ นะคะ เช่นโรงเรียน นะเดี๋ยวจะมีการเรียกเก็บ สำเนาบัตรประชาชนอีกแล้วนะคะ โรงเรียนไปโรงพยาบาลก็ต้องใช้ บัตรโรงพยาบาลพร้อมกับบัตรประชาชนใช่ไหมคะ หรือว่าไปธนาคารก็เช่นเดียวกัน ทุกครั้งที่ไปธนาคารนะคะ ทางธนาคารจะบอกเลยว่าต้องพกบัตรประชาชนไปด้วย นะคะ ไม่งั้นจะทำ ธุรกรรมทางการเงินไม่ได้ อันนี้คือความสำคัญของเอกสารส่วนตัว นะส่วนของบัตรประชาชนเนี่ยก็ใช้เป็นหลักฐานนะนอกจากจะเป็นหลักฐานในการติดต่อโรงเรียนโรงพยาบาลธนาคารแล้วเนี่ย ก็ยังเป็น หลักฐานสำคัญในการใช้สมัครสอบ สมัครงาน ใช้จ่ายเงิน หรือว่ามอบ อะไรต่างๆให้กับหน่วยงานนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งที่คุณครู เคยไป ประสบพบเจอด้วยตัวเองก็คือ เวลาที่เราไป โรงพักเรียนเคยไปโรงพักกันปะ โรงพักก็คือสถานีตำรวจนั่นเองนะเราไปติดต่ออะไรก็ตามที่สถานีตำรวจ ก็ต้องใช้บัตรประชาชนนะคะ ครูไม่ได้โดนจับนะครูไปธุระอื่น นะเพราะฉะนั้นบัตรประชาชนนี่ยิ่งมีความสำคัญมาก บัตรประชาชนทำได้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่นักเรียนจำได้ไหมนักเรียนทราบหรือเปล่า บัตรประชาชนสามารถไปทำได้ที่อำเภอหรืองานทะเบียนราษฎร์ ที่เทศบาลหรือว่าหน่วยงานของรัฐที่เปิดทำใกล้ๆบ้านเรา นะคะ ทำได้ตั้งแต่อายุ7 ปีขึ้นไป นักเรียนจะต้อง ทุกคนก็ควรจะทำแล้วนะคะทุกคนควรจะได้ทำบัตรประชาชนแล้ว เพราะว่าพวกเราป.4 ก็อยู่ประมาณ10 ถึง 11 ปี อายุนะคะในการใช้บัตรประชาชนที่จะเป็นหลักฐานเนี่ยก็ต้องมีการเขาเรียกว่าการขีดทะแยงหรือว่าขีดค่อมแล้วก็ทำสำเนาถูกต้อง นะคะแล้วก็เซ็นชื่อเอาไว้ด้วยเพื่อป้องกันคนที่จะเอาไป แอบอ้างเอาเอกสารเราไปทำอย่างอื่นนะ มีคนเขาเอาเอกสารไปทำ ไปซื้อโทรศัพท์มือถือไปสร้างระเบิด ในจังหวัดชายแดน นะเพราะฉะนั้น ค่อนข้างที่จะต้องใช้หลักฐานนะคะแล้วก็อันตราย เนี่ยบัตรประชาชนนะคะต้องขีดค่อมใช้สำหรับทำอะไรเท่านั้นอย่างเงี้ยค่ะ ในการดำเนินชีวิตประจำวันเนี่ยก็ต้องมีเอกสารสำคัญเนี่ย ติดตัวไว้เสมอ <coughs> นะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือบัตรนักเรียนนะคะบัตรนักเรียนโรงเรียนเราก็ จริงๆนักเรียนป.4 จะต้องทำบัตรนักเรียนใหม่ นะแต่เผอิญว่าเรายังต้องเรียนออนไลน์กันอยู่ก็ ยังไม่ได้ทำนะคะ ก็ เอาไว้ใช้ในการมาโรงเรียนแล้วก็สอบต่างๆนะคะ ในส่วนของบัตรประชาชนเนี่ยเขาบอกอะไรเราบ้าง พอเราเกิดมาเนี่ยนะคะเมื่อ อุแวะอุแวะมาจากท้องแม่ปุ๊บเขาก็จะ ให้ไปแจ้งเกิดใช่ไหมคะให้เราไปแจ้งเกิดไม่ได้ให้เราไปเรายังไปไม่ได้เรายังไม่รู้เรื่อง ให้ผู้ปกครองไปแจ้งเกิด เมื่อไปแจ้งเกิดปุ๊บเขาก็จะออก เลขประจำตัวประชาชน เลขนี้ก็จะอยู่กับเราตลอดชีวิตนะตรงนี้ จำเป็นอย่างยิ่งที่เราต้องจำให้ได้ นะคะเลขบัตรประชาชนเนี่ยไม่มีใครซ้ำเราได้เด็ดขาดนะคะ ในบัตรประชาชนก็จะมีชื่อจริงนามสกุล ที่เขียนถูกต้อง แล้วก็มีวันเดือนปีเกิด มีรูปถ่ายหน้าตรง รูปถ่ายหน้าตรงนะยิ้มนิดๆได้แต่ยิ้มมากไม่ได้ห้ามเห็นฟัน นะแล้วก็มีที่อยู่ บ้านเลขที่เท่าไหร่อะไรประมาณนี้วันออกบัตร วันบัตรหมดอายุอะไรต่างๆนะคะ นี่คือความสำคัญของบัตรประจำตัวประชาชน ทีนี้เรามาดู ว่าในเมื่อมันเป็นเอกสารสำคัญเนี่ยนักเรียน เราก็ต้องรู้จักเก็บรักษา มันสำคัญเราก็ต้องเก็บรักษาถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นวิธีการเก็บรักษาเนี่ยก็คือ เก็บแบบ รวบรวม แยกประเภทนะคะเอกสารต่างๆให้เป็นระเบียบมันมีสองแบบแบบที่หนึ่งก็คือ เก็บกับตัวพกติดตัวนั่นเองพกติดตัวตลอดนะ เช่น บัตรประชาชนบัตรนักเรียนบัตรผู้ป่วยบัตรประกันชีวิต นะคะบัตรประกันอุบัติเหตุต่างๆ บัตรใบขับขี่ นักเรียนยังไม่มีใบขับขี่นะลูก หรือว่าเป็น บัตร ATM มียัง บัตรเครดิตนะอันนี้ก็ต้องพกติดตัวไว้เอาไว้ที่ไหนดีแล้วก็ควรมีกระเป๋าตังไว้สักหนึ่งอันนะคะเอาไว้พกแล้วก็มีที่เสียบบัตรเยอะๆเราจะได้ บัตรเนี่ยมันจะได้รวมกันแล้วก็ไม่หล่นหายง่ายนะคะ หรือว่าถ้าเกิดหล่นหายในเป๋าเนี่ยก็ยังมี เขาเรียกว่าบัตรอยู่เพื่อที่จะตามหาเจ้าของได้ ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นการจัดเก็บ เอกสารที่ควรจะพกติดตัวเนี่ย ก็คือเก็บ ใส่กระเป๋าเงินต่างๆนะคะ ส่วนเอกสารที่ใช้เป็นบางครั้งบางครั้งบางคราวไม่ได้ใช้ตลอดนะคะเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องพกติดตัวไปแล้วก็บางชนิดบาง อย่างเนี่ยก็มีขนาดใหญ่เกินกว่าที่เราจะพกพาไปไหนได้เช่น สูติบัตรก็คือใบเกิดนะนักเรียนเกิดมาครั้งแรกเรียนต้องมีสูติบัตรก่อนเลย นะแล้วก็ต้องเก็บไว้ใช้ตลอดชีวิตนะคะ แล้วก็สมุด บัญชีเงินฝากบุ๊กแบงค์ นะ สมุดผลการเรียนหรือว่าสมุดพกนะคะแล้วก็ พวกเอกสาร สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาทะเบียนบ้านก็ต้องเก็บ ให้เป็นที่เป็นทางนะคะไม่มีใครไม่จำเป็นจะต้องพกสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาทะเบียนรถ อันนี้เป็น เอกสารของผู้ปกครองเราโฉนดที่ดินต่างๆอย่างเงี้ยค่ะ ต้องเก็บรักษาให้ดีๆนะคะ วิธีการเก็บรักษาของ เอกสารพวกนี้ก็คือใส่ซองใส่ สมุด เก็บเอกสารเขาจะมีขาย นะคะหรือว่าใส่เป็นซองพลาสติก ปิด มิดชิดนะคะแล้วก็หยิบใช้ได้ง่าย เก็บใส่ตู้หรือลิ้นชักให้เหมาะสมนะคะ เพื่อที่จะ ไม่หายแล้วก็ให้เขารวมกันอยู่ในที่เดียวหยิบใช้ก็จะง่ายขึ้นด้วยนะคะนี่คือ วิธีการเก็บเอกสารสำคัญส่วนตัว ของสองรูปแบบ เมื่อเราเรียนมาแล้วครูอธิบายไปเรียบร้อยแล้วเราก็มาดูในเรื่องของประโยชน์ การจัดเก็บเอกสารให้ถูกวิธีนะคะการเก็บเอกสารที่ถูกวิธีเนี่ยก็จะมีประโยชน์ นะคะประโยชน์ก็คือทำให้เอกสารเป็นไงคะเป็นระเบียบเรียบร้อยนะเป็นระเบียบเรียบร้อย แล้วก็ ไม่สูญหายใช่ไหมคะไม่สูญหายเวลาจะหยิบใช้ก็ หยิบได้ง่ายรวดเร็วไม่ต้องโอ้โห จะไปอำเภอหนึ่งครั้งเนี่ยโอ้โหหา ทะเบียนบ้านรอบบ้านเลยค่ะเอ๊ะฉันเอาไปซุกไว้ที่ไหนนะ นะคะเห็นของฉันไหม อะไรประมาณนี้นะคะจริงๆแล้ว ถ้าเราเก็บให้เป็นที่เป็นทางเนี่ย มันก็จะสามารถหยิบใช้ได้ง่ายแล้วก็ไม่หายเพราะว่าถ้าเกิดของพวกนี้หายนะคะต้องไปทำใหม่ นะไปทำใหม่ก็เสียเวลา นะคะ สำหรับวันนี้ก็เป็น ในเรื่องของการจัดเก็บเอกสาร ส่วนตัวอย่างถูกวิธีก็หวังว่านักเรียน เรียนไปแล้วก็จะเอาไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามีแบบฝึกหัด1แผ่น เดี๋ยวครูจะส่งให้ใน ไลน์อีกหนึ่งครั้งนะคะ <coughs> โทษนะคะ นักเรียนสามารถทำ โดยใช้โทรศัพท์ก็ได้นะคะหรือว่าใช้ ดินสอเขียนในสมุด ปากกาขอโทษใช้ปากกาเขียนลงสมุดก็ได้หรือว่านักเรียนจะปริ้นออกมาแล้วก็ทำแล้วก็ถ่ายรูปส่งแต่ ทุกวิธีต้องเขียนชื่อ เพื่อจะส่งให้เรียบร้อยอย่าเขียนชื่อเล่นนะคะเขียนชื่อจริงนามสกุล ชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อย นะคะสำหรับวิชาการงานวันนี้ก็ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า นะคะพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า นักเรียนที่เข้ามาเรียนทีหลังนะคะนี่คือเหตุผลของครูที่ครู ทำไมไม่ไลฟ์สดนะคะก็จะมีนักเรียนบางคนเนี่ย เข้ามาตามงานทีหลังหรือเข้ามาดูคลิปทีหลังนะคุณครูก็อยากให้ทุกคนเนี่ย ได้ความรู้ ทั่วถึงกัน นะคะ ก็ตามงานทีหลังได้นะคะแบบฝึกหัดก็คืออันนี้นะพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ คุณครูต้องไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ